แนะนำตัวอีกทีนะ ยายชื่อยายใบ เป็นหมอยาโบราณ หรือจะเรียกว่าแม่มด สายหม้อไฟก็ได้ ยายชอบร่ายเวทมนต์ด้วยสมุนไพร
และหนูบุ้งกี๋ หลานแม่มด เอ้ย หลานยายใบค่ะ หนูพยายามเรียนรู้สิ่งที่ยายใบสอนตลอด แต่ก็ถามเยอะ ถามลึก แล้วก็ถามซ้ำถามอีกค่ะ และคนนี้ก็คือแม่บัว คุณแม่ของหนูเองค่ะ แม่บัวเป็นแพทย์แผนไทย ในสาขาเภสัชกรรมและเวชกรรมไทยค่ะ ใจดี อบอุ่น แต่มีอาวุธประจำกายเป็นทัพพีไม้ เวลาหนูซน
วันนี้นำเสนอตอนอาหารเป็นยา บุ้งกี๋ตั้งใจดูดีๆนะ
โอ้โอ้ว้าว สมุนไพรในตำรากระโดดได้ด้วย
<laughs> ใช่แล้วใช่แล้ว เพราะสมุนไพรทุกอย่างมีพลังของเขาจริงๆ จำซุปผักชีหมูสับที่ยายทำให้กินได้ไหม ยายจะตำรากผักชีลงไปด้วย เพราะรากมีรสหอมเย็นช่วยกระทุ้งพิษไข้ และลูกของผักชีลาก็จะช่วยแก้คลื่นเหียนอาเจียน ขับลมในไส้ หรือจะเป็นเมนูซุปหัวหอมใหญ่ก็ช่วยขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ส่วนตอนที่หนูมีอาการไอบ่อยๆ ยายก็จะเอาน้ำมะนาวใส่กับน้ำผึ้งเล็กน้อย ก็จะช่วยขับเสมหะได้ดี
เจ้าตัวเล็กเป็นอะไรน่ะ
น่าจะกินแตงโมมากเกินไป ท้องเลยอืดแน่ๆเลย แตงโมมีรสหวานเย็น แก้ร้อนในกระหายน้ำได้ แต่ถ้ากินมากไปก็จะเป็นโทษกับร่างกายได้นะ อย่างวันนี้ยายก็จะทำแกงเลียง เพราะผักที่ใส่ในแกงเลียงมีทั้งบวบ ฟักทอง เห็ด ใบแมงลัก มีฤทธิ์ร้อนอ่อนๆ และมีเส้นใยสูง จึงเหมาะกับคุณแม่หลังคลอด สมัยแม่บัวคลอดหนู ยายก็ต้มให้ทานบ่อยๆ หรือจะเป็นคนที่ฟื้นฟูร่างกาย ปรับสมดุลธาตุหลังจากเป็นหวัด และยังช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ด้วยนะ
โอ้โห สมุนไพรแต่ละตัวมีพลังวิเศษประจำตัวเขาเลยเนาะยาย แต่สำหรับหนูชอบที่สุดก็คือฟักทอง ต่อไปยายไม่ต้องกลัวรถติดแล้วจ้า รถติดเมื่อไหร่วุ้งกี่จะขับรถฟักทองไปรับยายเอง
โอเคโอเค
หม่ำหม่ำไหมเจ้าตัวเล็ก
จริงๆแล้วก็คือสรรพคุณของสมุนไพรแต่ละชนิดก็ขึ้นอยู่กับรสของสมุนไพรนั่นเอง ผักที่มีฤทธิ์เย็นก็อย่างเช่นผักสลัด ผักใบเขียวทุกชนิด ส่วนผักที่มีรสร้อนก็อย่างเช่นโหระพา กะเพรา สะระแหน่ แมงลัก พริก
งามงามงามหนูชอบผักสลัดที่สุดเลยค่ะ และนี่ดอกฟ้าทะลายโจรใช่ไหมคะ ดอกสีขาวเล็กๆ
ใช่แล้ว ฟ้าทะลายโจรเป็นยารสขม นอกจากแก้ไข้ได้แล้วยังสามารถแก้อาการท้องเสียและอาการเจ็บคอได้ด้วยนะ และนี่รางจืด มีรสเมาเบื่อสามารถแก้พิษได้ ส่วนยารสเปรี้ยวแก้ท้องผูกได้ นี่ก็คือมะขามแขก สมุนไพรเหล่านี้พอเพียงสำหรับบรรเทาอาการพื้นฐานทั่วไปได้ อาหารที่เรากินทุกวัน ถ้าเลือกให้ดี ก็เหมือนมียาดีอยู่ในครัวแล้วล่ะหลานเอ้ย
อาหารเป็นยาตอนนี้สนุกไหมคะ ถ้าชอบกดติดตามไว้นะคะ อาหารเป็นยาต้องมี อี พี สองแน่นอนค่ะ ใครกดติดตามแล้วไม่ต้องกดอีกนะคะ กดติดตามแค่ครั้งเดียวพอค่ะ เป็นกำลังใจให้ยายใบด้วยค่ะ นะนะนะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะพี่ๆ ยังไม่จบค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี สิบเอ็ด เกี่ยวกับหลักของธรรมชาติที่เชื่อมโยงกับแพทย์แผนไทย แบบเข้าใจได้ง่ายๆเลยค่ะ ลองแวะกันไปชมนะคะ เพราะถ้าเราเข้าใจถึงธรรมชาติ เราก็จะเข้าใจหลักการแพทย์แผนไทยได้ค่ะ คราวนี้ไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ค่ะ
ตำรับรักจากยายใบ
ตำรับรักจากยายใบ